ปลูกป่าแปดร้อย มหารา มีทรัพย์และครอบครัว ได้ให้พื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่ที่บ้านแดนสวรรค์ตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมให้ดูแลและทำประโยชน์ในการปลูกพืชผักปลอดสารพิษและได้ทำ สยามมินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ต้นเพื่ออนุรักษ์ต้น ดุลให้กับพื้นที่ให้มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติเพื่อให้เกิดสภาพเหมาะสมในการทำกสิกรรมไร้สารพิษ นาบุญศรี กสิกรรมไร้สารพิษ จัดส่งผลิตผลให้กับเครือข่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมใช้ประกอบ ในการดูแลสุขภาพแก่ผู้เข้าร่วมอบรม ใช้เป็นพื้นที่ในการอบรมจิตอาสาจากทุก และจิตอาสา ในพระ กิติยา จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จวบจน
นำทุกข์ ของผู้คนในสังคม ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ได้บ้าง ความจริงแล้ว ถ้าใจจริงของผมนั้น รางวัล ขออภัยนะผมขอพูดตรงๆรางวัลไม่ใช่สิ่งที่มีค่าสำหรับผม แต่ การที่ทำความดีโดยอยู่ไม่ได้รางวัล ผมคิดว่าสิ่งนั้นมีคุณค่ายิ่งกว่า ผมเชื่อว่า เกียรติ และศักดิ์ศรีที่แท้จริง คือการอยู่เหนือเกียรติอยู่เหนือศักดิ์ศรี นี่คือเกียรติที่แท้จริงของคน และนั่นแหละคือความผาสุกที่แท้จริงของชีวิต ผมได้เห็นพี่น้อง ที่ได้ทำความดี ที่รับรางวัลแต่ละรางวัลมารวมถึงท่านที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสรับรางวัลแต่ทำคุณงามความดีตามศักยภาพที่ท่านมีอยู่ ความจริงแล้วท่านสามารถเอาศักยภาพนั้น ดูแลท่านได้ความสามารถไว้กับตัวเองคนเดียว ท่านก็ยังแบ่งปัน สิ่งที่ดีงามนั้นให้ผองชน ผมว่าการแบ่งปันนั่นแหละ คือคำตอบของความผาสุกที่แท้จริง ซึ่งทุกคน สามารถที่จะทำได้เพราะทุกท่านแบ่งความสามารถนั้น ไปเอื้ออาทร
ส่วนคนต้นเรื่องแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับขอบพระคุณมากครับหมอเขียวครับ
นิดนึงว่า จริงๆแล้ว ถ้าผมทำความดีคนเดียว ก็คงเกิดสิ่งที่ดีได้ไม่มากหรอก บังเอิญว่าผม
จะพบกับอะไรหลายท่านมาบอกว่าไม่มีที่นอนแล้วก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะผู้ชายน่าจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกมั้งเนาะว่าที่พักผู้ชายไม่พอเนี่ย แต่ก็เลยได้รู้ว่า พี่น้องเรากางเต็นท์บนอาคารนะคะ คือ อยากขอความร่วมมือนิดนึงได้ไหมคะแบ่งปันที่ให้เพื่อนด้วยเพราะว่าที่พักชายก็เป็นห้องมุ้งลวดอยู่แล้วนะคะถ้ายังไง ถ้าเราจะเก็บเต็นท์ดีไหมคะ เพราะที่พักหญิงที่พักชายของเราเป็นห้องมุ้งลวด ทั้งหมดอยู่แล้วนะคะถ้าจะช่วยกันเก็บเต็นท์ เสื่อเรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะก็นอนโดยไม่ต้องมีเต็นท์จะได้ไหมคะเห็นว่าฝนมันอาจจะตกอ่ะใช่ไหมคะ ก็เลยเดี๋ยวพี่น้องจะลำบากถ้าเต็นท์ของบางท่านซึ่ง ไม่มีไฟชีตอย่างดีเนี่ยมันก็จะกันฝนไม่ได้นะคะถ้ายังไงก็ขอฝ่ายชายช่วยเก็บเต็นท์ของท่านหน่อยนะคะแล้วก็แบ่งปันที่ให้เพื่อนด้วย แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะคือเรื่อง ที่กางเต็นท์อยู่ตรงลาน หลังที่พักหญิงหลังห้องน้ำหญิงเนี่ยนะคะตรงนั้น ท่านกางได้ไม่มีปัญหาที่กางในเต็นท์น่ะนะคะแต่ว่าวันจันทร์เนี่ยนะคะเราจะใช้เป็นพื้นที่ทำตลาดวิถีธรรมนะคะนั่นก็อย่างไรถ้าตื่นมาตอนเช้าก็อยากให้ช่วยเก็บ เก็บเต็นท์ออกตอนเช้าเลยนะคะเพราะว่าพี่น้องเราจะไปจัดร้านจัดอะไรนะคะยังยังไม่ทราบว่าเราจะจัดเปิดตลาดกันกี่โมงแต่ว่า ก็อยากให้ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะด้วยการเก็บเต็นท์นอนของท่านออกจากเต็นท์ นะคะในเช้าวันจันทร์นะคะทั้งรถยนต์ที่เข้าไปจอดแล้วก็เต็นท์นอนทั้งหมดที่อยู่ในลาน หลังที่อาบน้ำหญิงนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ก็คือ เรื่องภาชนะรับประทานอาหารนะคะถาดหลุมที่ให้ท่านยืมไปเนี่ยขอให้ท่านช่วยรับผิดชอบนะคะทานเสร็จล้างแล้วก็เก็บไว้กับตัวท่านเองค่ะนะคะพี่น้องที่เป็นจิตอาสาจะได้ไม่ต้องเป็นภาระในการจัดเก็บให้ท่านนะคะวันไหนที่ท่านจะกลับก็ค่อยคืนนะคะส่วนเรื่องของขยะก็ทวนอีกนิดว่าอย่างไรก็ขยะบนที่พักของท่านขอให้เอาลงมาข้างล่างนะคะถ้าเป็นขยะสดก็ไปทิ้งตรงถังที่ที่ล้างภาชนะเลยส่วนถ้าเป็นขยะแห้ง